अपनी आंखों के सामने और जो बीस बाईस पच्चीस साल के नौजवान मेरे देश के मेरे सामने है,
อินเดีย
मेरे देश के नौजवानों,
จะเป็นประเทศพัฒนาแล้วในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า
नारी को अपमानित करने वाली हर बात से
นเรนทราโม ดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย ประกาศเนื่องในวันครบรอบ
नाते रहना।
เจ็ดสิบห้า ปี การประกาศอิสรภาพ หรือวันชาติอินเดียเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่เพียงตั้งเป้าก้าวขึ้นเป็นอีกหนึ่งประเทศมหาอำนาจ การเดินทางเยือนอาเซียนรวมทั้งไทยของรัฐมนตรีต่างประเทศอินเดีย สุบรามยามชัยสังกระ ย้ำอาเซียนในฐานะศูนย์กลางอินโดแปซิฟิก
质量发展，构建新发展格局。
ชูนโยบาย Act East ปฏิบัติการตะวันออก พื้นที่ที่สองชาติมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด ระหว่างการเยือนไทยเมื่อถูกตั้งคำถามถึงท่าทีของอินเดียท่ามกลางการ ขยายอำนาจของ
The tie between India and Chulalongkorn bond is clearly visible through language,
จีนในภูมิภาค รัฐมนตรีต่างประเทศอินเดีย ระบุ การเติบโตของจีนเป็นหนึ่งในการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานี้
culture, other opportunities. Honorable Minister, once again, of two lands
ซึ่งใหญ่ กว่า และสร้างผลกระทบมากกว่าเมื่อเทียบ
goes back much longer than that.
กับอินเดีย พร้อมประเมินความเป็นไปได้
The broad objective of this talk is to ensure that we comprehend
ในการ สร้างศตวรรษแห่งเอเชียร่วมกับ จีน
India as India is.
I think a lot of what happens is how much India and China are able to harmonize their uh, respective interests. Uh, you know, uh, at least apocryphally, uh, Deng Xiaoping is supposed to have said uh, that the Asian century will happen uh, when China and India come together. Uh, that possibly is true. But the Asian century will be difficult to happen if India and China don't come together. And I think today one of the big questions is really where China-India relations is going, because at the moment the relationship is going through an extremely difficult phase because of what the Chinese have done in the last two years, uh, in our border.
หลังถ้อยแถลงจากอินเดียเพียงหนึ่งวัน
When you're not a land
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ชิงพื้นที่ยื่นช่อมะกอก
是要等到中国、印度
ย้ำผลประโยชน์ร่วมระหว่างจีนกับอินเดีย
和其他一些邻国发展起来
มีมากกว่าความแตกต่าง
才算到来。
ความสามารถและศักยภาพของสองประเทศ
中印是两大文明古国，两大新兴经济体。
ควรเป็นไปเพื่อความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้ง
希望印方同中方相向而行，将两国领导人互为合作伙伴、互不构成威胁、互为发展机遇的重要共识落到实处，推动中印关系早日重回稳定健康发展轨道，维护中印两国以及广大发展中国家共同利益。
แม้อินเดียจะเป็นหนึ่งในสมาชิกควอดกลุ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงของสี่ชาตินำโดยสหรัฐ แต่อินเดียก็มักถูกมองว่าเป็นแกะดำเมื่อหลายนโยบายไม่ได้เดินตามเกมโลกตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นการไม่ประณามรัสเซียในสงครามรัสเซียยูเครน การเดินหน้านำเข้าน้ำมันและอาวุธจากรัสเซีย ล่าสุดมีแนวโน้มที่อินเดียจะส่งทหารร่วมซ้อมรบวอสต็อก สองพันยี่สิบสอง หรือการซ้อมรบตะวันออกที่จัดโดยรัสเซียร่วมกับจีน เบลารุส และชาติอื่นๆ ท่าทีที่สหรัฐตอบเลี่ยงๆว่าประเทศต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง
U S national held hostage in Syria can return home.
ย้ำประเทศที่ เข้าร่วมซ้อมรบครั้งนี้
Uh, as I said just the other day when we were marking the somber anniversary of Austin Tice.
หลายประเทศ ก็ร่วมซ้อม รบกับสหรัฐ เช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญอินเดียศึกษา
हमारे आदिवासी समाज का एक अटूट प्रवाह है,
มองว่าแม้ อินเดียจะเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายอินโดแปซิฟิก
एक इनहेरेंट सामर्थ्य है,
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอินโดแปซิฟิกของอินเดียจะเดินเกมตามสหรัฐ
mother of democracy है।
เราจะได้ยินคำว่าผลประโยชน์แห่งชาติอยู่บ่อยครั้งมาก ท่านก็พูดถึง national interest กล่าวคือถ้าอินโดแปซิฟิกเนี่ยมันไปกับผลประโยชน์แห่งชาติถูกไหมฮะเขาท่านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ก็ยินดีเป็นพันธมิตรร่วมกันจะทำอะไรในเรื่องต่างๆนานา แต่ถ้ามาบีบบังคับว่าจะต้องไม่มีทางเลือกแบบนั้นแบบนี้อะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับแล้วมันขัดแย้งกับผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ยอินเดียก็คงคงไม่ง่ายแบบนั้น
ขณะเดียวกันก็มองว่าท่าทีระหว่างจีนกับอินเดีย แม้จะไม่ราบรื่น แต่ก็ไม่ใช่ขาวกับดำ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมีมิติที่หลากหลายมากไปกว่าแค่ความขัดแย้ง ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน